Welcome to พีพิม
Welcome to PrePhim Channel
Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมกับบองนะคะใน
สวัสดีครับทุกคน
ใน recap เพลงชุ่มเลยนะ OGANIC กับดีเจลานั่นเอง
สรุปคอนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่คออื่นใช่ไหมที่ชุ่ม
ไม่มีนะอ่ะเอาเราพูดกันเราขอโทษขอโทษ
ไม่รับมุกกูเลย ไม่เป็นไรไม่ เป็นไรไม่เป็นไร
I'm so sorry
ล้อเล่นล้อเล่น
เฮ้ยไม่มีบอกที่รักไทยแลนด์มาบอกส่งควันครูไป พอเราดูอย่างเงี้ยแล้วเราเขาไม่ได้บอกยี่ห้อไม่ได้บอกอะไรอะจนเราอยากรู้อะคืออะไร
ว่าเขาหมายถึงอะไรลูกอมแตงโมไง
ใช่แต่เขาพูดถึงลูกอมแตงโมคือที่อยู่ในเซเว่นหรือเปล่าหรือหรือจริงๆเขาไม่ได้คิดอะไรแต่เราแค่เขาแค่พูดถึงลูกอมคือเป็นเพลงที่เขาอยากจะพูดถึงลูกอมเฉยๆอย่างนี้
เออ ส่งลูกอมผ่านเคอรี่ด้วยนะผมสั่งสักอันได้ไหม
เออว่า ส่งลูกอมผ่านเคอรี่ด้วย
เพลงนี้เพลินดีครับเมโลดี้แปลกๆ
บุมก็บอกไม่ถูกนะ
เอามันเป็นแนวแบบชนเผ่าไงตุ้มตึมดึมดึม <laughs> บูชายันในหัวนี่ไม่เห็นเหรอข้างหลังมันมีแบบคนเหมือนชนเผ่า
ใช่อ่ะ เรารู้เรารู้เราเห็นแต่ว่าก็ก็ไม่รู้ว่าคือเป็นดนตรีแนวไหนหรืออะไรเงี้ยแต่จะมีจังหวะหนึ่งของดีจลาดว่าที่จะเป็นจังหวะคล้ายอินเดียเบาๆอะที่เมื่อกี้บุงนิดนึงอะ feel มันดูใช่เขาเรียกว่าอะไร beat จะดู beat ปั่นอยู่แหละจะไม่ได้
เพราะว่าบีดมันล่องๆนะแล้วไอ้หัวนี่กำลังโดนบูชายันอยู่วะ
beat เข้าใจ จินตนาการล้ำลึกนะเราอ่ะ <laughs> เอาจริงเนื้อเพลงเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแต่บูมรู้สึกถึงความปั่นของเขารู้สึกแบบเลยนะ
เออ ใช่ ชุ่มชุ่มเลยนะ
ทุกคนเรา
ไปดูเนื้อ
ดูเนื้อกันเลย
เขาทำเหมือนเพลงโฆษณานะ
จนเราอยากรู้ว่าคืออะไรไม่แต่ก่อนหน้านี้เขาบอกเฮ้ยพี่ผมแบบจะขึ้นเล่นแล้วอะสี่ทุ่มแล้วนะพอผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ไป
คอแห้งคอแห้ง
คอแห้งชุ่มคอชุ่มปะล่ะคอชุ่มปะล่ะแล้วก็
อมเข้าไปชุ่มเลย
ชุ่มเลยนะชุ่มชุ่มเลยนะเราชอบคำว่าชุ่มเลยนะเนี่ย
เออชอบเหมือนกัน
เนื้อเนื้อท่อนฮุกก็จะแบบชุ่มชุ่มเลยนะอย่างนี้นะแล้วก็คอกูแม่งชุ่มคอกูแม่งชุ่มเสียงกูดีเลยวัยรุ่นเล่นโชว์สี่ทุ่มไม่ต้องกลุ้มเสียงไม่แหบแล้ววัยรุ่นเล่นโชว์เสร็จแล้วมึงอย่าเพิ่งยุ่ง
ก็จะรีบมากลับมาอมต่ออย่างงี้ป่ะ
อ๋อหรือเปล่ามาอย่าเพิ่ง
รีบไปอมไม่อย่าเพิ่งมายุ่งกูกูไปเอาลูกอมมาอมก่อน
อ๋อนี่ไงขอกูพักก่อนวัยรุ่นอ๋อ
อ่าเออ
อ๋อการเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยคือเขาแบบเล่นคอนเสิร์ตมันเหนื่อยละเราก็ต้องลงมาพักก่อนแป๊บนึงน้องๆอย่าเพิ่งถ่ายรูปเลยพี่ขอแป๊บนึงขอพักก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปอย่าวีนพี่นาเพราะว่ากูไม่ได้ถ่ายรูปตอนที่คอกูไม่ชุ่มนี่ไง
เออ อ่า เนี่ยเขาเธออ่านไม่จบไง
เรายังอ่านไม่เจอเออ
เออเธอก็เลยมาเดาก่อนจริงๆเนี่ยเขาจะบอกอยู่แล้วว่าเพราะอะไรอะไร
เออ ใช่ เย่มึงอย่าเพิ่งมาวุ่นคอกูไม่ชุ่มพอแม่งชุ่มชุ่มชิบหายเลยว่ะ
คือจากแห้งๆนี่อมเข้าไปโอ้โหชุ่มจัดเลย
ขอชุ่มชุ่มชุ่มชิบหายเลยอย่างนี้เลย
พอชุ่มก็ชุ่มเกินอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออนะแหกปากบรรเลงกันกระจายเลยอ่ะอ๋อพอชุ่มแล้วแบบ energy มาพลังมาทูกันจนแทบไม่เหลือเสียงเลยว่ะนี่ถ้าไม่มีลูกอมนี่กูแย่เลยนะเนี่ย
ก็เหมือนเขาเต็มที่กับโชว์มาก
ใช่ค่ะ
จนได้ลูกอมนี้มาช่วยทำให้ชุ่มคอ
เนาะเอามาเติมพลังเราบ้างเนาะ
นั่นเดี๋ยวอยากได้เลยกัน
นี่ถ้าไม่ได้ลูกอมของพี่บิ๊กแล้วตอนนี้กูจะทำยังไงฟังกันให้ดีกว่าที่คอกูมันแหบเป็นอย่างนี้นั่นมันมาจากใคร
เออมันมาจากใครอ่ะ
จะใครอะไม่รู้
เออนั่นดิจากใครวะ
อันไม่รู้บุมอันนี้บุมไม่รู้เรื่องราวนะและรับบิ๊กทั้งคู่นะบิ๊กดีเจลาดกับบิ๊กออร์แกนิกนะคะต่อไปคุณคงเคยได้ยินเรื่องของลูกอมวิเศษเนี่ยเนี่ยท่อนเนี้ยลูกอมวิเศษนะดึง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 
อืม อืม อ๋อมันเป็นเรื่องเหมือนเรื่องเล่าเหมือนนิทาน
นิทานปรัมปรานิทานตำนานอะไรอย่างงี้
อ่า เออเออเออ
ถ้าหากได้อมแล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงฤทธิ์เดชมีสรรพคุณบรรเทาอาการไปทั่วทุกทิศเขตทั่วทุกแดนใต้ไม่ว่าเหนือจดใต้ลูกอมนี้มีสรรพคุณถึงฤทธิ์เดชเยอะมากมายขนาดไหนอมแล้วเสียงดูดีมีเสน่ห์ฟังแล้วดูมีเกรดเลย
คือฟังอันเนี้ยแล้วนึกถึงแบบว่ามีภาพแบบกำลังเข้าหนังมัมมี่เดอะมัมมี่หรืออะไรเงี้ยอลาดินอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่ะใช่อลาดินเอออลาดิน
เอออลาดินหรือไม่ก็พวกล่าขุมทรัพย์อะไรต่างๆที่มันจะต้องไปแบบลุยป่าอะไรเงี้ยเจอชนเผ่าตำนานเล่าขานถึงสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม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  กินลูกอมนี้แล้วมันชุ่มคอใครอยากกินเอาไปอมไม่ต้องซุ่มรอคือหมายถึงไม่ต้องมาขโมยไม่ต้องมาซุ่มเต้นกันชิบหายจนร้อนรุ่มฟอร์ฟลอร์นี่คือ
พื้น
พื้นเวทีถ้าคอแห้งแล้วแม่งเหนื่อยไม่ต้องกุ้มพอเจ็บคอไม่ต้องการน้ำเปล่ากินลูกอมแตงโมเนี่ยมาลำวงดาวดาวร้องลำทำเพลงไม่สนใครว่ากล่าวลมหายใจไม่สดชื่นอารมณ์ดีบิ๊กว่าเปล่า
คุยกันคุยกันคือลูกอมเนี้ยกินแล้วไม่ต้องกินน้ำเลยคือชุ่มคอตลอดชุ่มกว่ากินน้ำอีก
แปลกว่ะ
ลูกอมอะไรอ่ะลูกอมแตงโมเนี่ยแตงโมในเซเว่นใช่ไหม
นั่นดิ เจ็บคอเจ็บคอใครอยากสั่งมีเดลิเวอรี่เจ็บคอใครอยากสั่งเดี๋ยวไปส่งเคอรี่ใครอยากสั่งเดี๋ยวไปส่งครับพี่
สั่งยังไงอ่ะสั่งไงเนี่ยมี contact ไหม
มี contact ไหมอี
เอ้าจะได้สั่งมาอยากชุ่มคอ
<laughs> เออ
บางทีคอแห้งทุกคืนเลยครับพวกนี้พูดกับเธอเยอะคุยกับเธอเยอะ
ไม่ค่อยได้คุยกันนะตอนกลางคืน
ฮะ เราเขียน rap ฝึก rap อยู่เออใช่ใช่
อ๋อฝึกแล้วฝึกแล้วเออมีคนมาถามว่าเพลงใหม่พี่หว่องยังไงอะไรยังไง
มีแต่เพลงเก่าเขาไม่มีเพลงใหม่ครับ <laughs> จริงๆแล้วเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมี
นั้น
มีพี่เขาชวนทำเพลงมาเป็นปีแล้วครับผมก็ดองเขาไว้เป็นปีแล้วครับแต่ตอนนี้เขียนเสร็จแล้วยังไม่ได้ไปอัดสักที
นะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะก็ใครเจ็บคอนะคะก็ไปหาซื้ออมแตงโมมากินกินแทนน้ำเปล่าได้เลยนะคะไม่รู้ว่าแตงโมไหนอ่ะก็ไปเดาๆเองแล้วกันนะ
ใช่ แล้วก็ถ้าใครรู้ว่ามันคือแตงโมไหนก็มาบอกด้วยนะ
เป็นเพลงปั่นทุกคนเป็นเพลงกวนเราว่าน่าจะสปอนเซอร์แหละหรือจริงๆอาจจะไม่ได้สปอนเซอร์เลยเขาแค่อยากจะทำเฉยๆโอเคค่ะบ๊าย
โอเคใครรู้ข้อมูลอะไรก็มาบอกกันด้วยนะทุกคน
ไม่ได้ทำเพลงไหนให้ใครก็ขออภัยด้วยนะคะบ๊ายบาย
กดติดตามกันด้วยบาย